โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยและคุณกำลังอยู่กับเกม FIFA 23 โหมด Player Part ที่ 27 แล้วนะครับผมอยู่กับโรโดจูเนียร์เหมือนเดิมครับและก่อนที่ไปรับชมไม่อย่าลืมฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคนที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมด้านล่างฮะปุ่มสมัครเพียงเดือนละ35 บาทหรือปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks นะครับผมแล้วแต่ที่คุณผู้ชมอยากจะให้กันเลยนะครับผมมาฮะเราลุยกันต่อเลยครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยด้วยครับคุณผู้ชม part ที่แล้วที่ต้องตัดจบไปก่อนเพราะว่าคลิปมันเสียนะครับ part นี้ก็หวังว่าจะดีขึ้นเนาะโอเคครับเรามาลุยกันเลยครับเกมแรกนะครับคุณผู้ชมเราก็จะมาอยู่ในศึก FA ครับฮะอยู่กันกับเวสต์แฮมนะครับผมรอบ4ทีมสุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยกันเลยครับเตะที่เวมบลีย์นะฮะไป โอเคครับฝั่งแมนยูครับนักเตะก็ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมฮะกองหลังเป็นแม็กไกวกับลินเดเลิฟเฉยเลยครับผมดูค่าความเหนื่อยสิครับเหนื่อยกันทั้งทีมส่วนทางด้านของเวสต์แฮมครับกองหน้าฮะสกามาก้าครับกองกลางตัวรุกลอยส์ครับปีกขวาครับโบดาอุยเอ้ยฝั่งนี้มีมัสลาอุยฝั่งตรงข้ามมีบูดาอุยว่ะแล้วก็ปีกซ้ายครับคอร์เน็ตครับกองกลางตัวรับฮะวาเลนส์กับดอนส์แล้วก็กองหลังฮะอาเก้จับคู่กับเอเกิร์ดครับแบ็คขวาปาวาแบ็คซ้ายเอเมอร์สันครับแล้วก็โกฮะฟาเบียนสกี้ก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชม อยู่กันที่เวมบี้ครับผมรอบ4ทีมสุดท้ายฮะเจอกับเวสต์ แฮม
Hello and a warm welcome to Wembley Stadium here in London.
ก็เดี๋ยวไปลุยครับ ว่า
I'm Derek Ray,
เราจะผ่านนัดนี้ไปได้หรือเปล่าฮะ
the commentary box is
ไปครับขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจครับ
from the semi-final stage of the
part นี้ขอ 100ไลค์ครับคุณผู้ชม
Just moments away.
ไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ let's go
Up against Manchester United.
Well, Derek, semi-finals are usually tense affairs.
คืนมาฮะบอลมาที่กัมราลงมาจากนี้สวยเปดี้ยิงไกลเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ฮะ
Well, it wasn't quite the quality of shot that we were all anticipating.
บอลก็ยังแบบ เบาๆอยู่ครับ
This is the team Manchester United
เอาละบอลจังหวะนี้ตัดได้ครับบอลมาให้ที่โรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โหเฉียดไป
Maguire plays with
<laughs> เมนดี้มาที่เปดี้ จังหวะนี้เอาไงฮะมาแบบนี้จ่ายมาต่อที่โรนัลโดยิงเลยแล้วกันนะลูกนี้โอ้โหฟาเบสกี้ครับปัดได้ มาต่อที่โรนัลโดลงมาเมนดี้จ่ายมาที่โรนัลโดแล้วโรนัลโดไปแล้วครับผมจังหวะนี้ sprint ไปแล้วฮะ โรนัลโดมีความเร็วอยู่แล้วครับจังหวะนี้ sprint มาแล้วก็ยิงยัดเข้าไปเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โห1-0ครับ สู้ มาโอ้โหเป็นไงวิ่งบุกเดียว สุดยอดฮะโรนัลโด นี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะรับมาจากแรดฟอร์ดครับแล้วก็วิ่งมาเลยครับจังหวะนี้
To create
นี่ฮะใครเรียกไม่สนนะยิงยัดเข้าไปเลยฮะโอ้โห
Could he have done better?
กามาร่ามาต่อที่ฮอยเบียกมาให้ที่เปดี้แทงมาที่แอนโทนีฮะแอนโทนีจังหวะนี้ยกมาให้ที่โรนัลโดมงโอ้โหอีกทีหนึ่งอ้าหือกูปิวแล้วมงไปโอ้โห
Nearly shaving the post with
เกือบไปเปดี้ แอนโทนีจ่าย
But the figure of around about
มาที่กามาร่ามาต่อจังหวะนี้โอ้โห
is just about right, I would say.
จะให้โรนัลโดฮะเสีย
It's just a case Liverpool agreeing to the final.
บอลมาที่โรนัลโด
He should know
โรนัลโดจ่ายลงมาครับบอลมาที่อันโทนี่แล้วอันโทนี่วันนี้เปิดมาให้ที่โรนัลโดมงโอ้โหเบาเกิน บอลมาที่กัมราจังหวะนี้จ่ายขึ้นมาบอลมาต่อที่ฮอยเบียกมาที่โรนัลโดโรนัลโดจังหวะนี้โดนเสียบเฉยเลยครับโอ้โหแล้วมุมดีด้วยฮะจังหวะนี้อาเก้ใบเหลืองไปครับ
And that is going
โอ้แล้วมุมดีแบบนี้เดี๋ยวเป็นมาคัสแดดฟอร์ดแน่นอนครับที่จะยิงฮะ
He knew what he was doing there.
นี่ครับบอลอยู่นี้ไปแล้วครับผมแล้วมาโอ้โหกวาดลานซะขนาดนี้
Well, they've been getting
และมีการเปลี่ยนตัวครับผมฝั่งตรงข้ามเอาดอนส์ออกส่งเมนเดสลงมาครับ นี่ฮะแล้วเป็นมาคัสแดดฟอร์ดครับมุมแบบนี้มีโอกาสยิงเข้าสูงมากครับจังหวะนี้ยิง นี่โอ้โหชนและซ้ำนึกว่าจะลอยกลับมาโอ้โห ชนเสา บอลจังหวะนี้อยู่ที่โรนัลโดครับ โอ้โหโดนตัดไปโดนตัดไปอย่างงงๆฮะแล้วบอลจังหวะนี้เปดี้พลิกแล้วยิงโอ้โห2-0ครับ โอ้หลังจากที่บอลที่แม่งไม่มีอะไรครับอยู่ๆเปดี้ฮะรับแล้วก็โอ้โหดูดิ เอาเรื่องจริงๆฮะ โอ้สุดยอดครับ โอกาสเข้ารอบสูงสุดๆครับ นี่ครับบอลจังหวะนี้ฮะโรนัลโดโดนแย่งไปยังเอาคืนมาได้ฮะนี่ฮะแล้วมาอันโทนี่แล้วเปดี้ฮะจับแล้วพลิกแล้วซัดซ้ายหายเลยครับ และก็หมดเวลาครับผมโอ้โหแมนยูครับ ได้เข้าชิงแล้วแหละจังหวะนี้
Well, that was an excellent display. The result was never in doubt in my view. They controlled the tempo of the game.
และเกมต่อไปครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเจอกับเรอัลมาดริดครับผมเรามาดูตารางการแข่งขันนิดนึงครับว่า4ทีมสุดท้ายเหลือทีมอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับคุณผู้ชม manchesterunited แข่งกับเรอัลมาดริดครับส่วนบาร์เซโลนาแข่งกับลิเวอร์พูลครับมาดูกันครับว่านัดชิงเนี่ยสเปนจะได้ชิงกันเองหรือว่าอังกฤษจะได้ชิงกันเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปรอดูกันครับบอกเลยว่าเดือดแน่ๆฮะโอเคครับคุณผู้ชมฝั่ง manchesterunited ก็นักเตะก็ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับค่าความเหนื่อยก็หนักเหมือนกันครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับกองหน้าครับเบนเซม่าปีกขวาวาเวเด้ครับปีกซ้ายวินิซิอุสจูเนียร์ครับกองกลางมีเวรัตติกุโดกันแล้วก็ชูอาเมนี่ครับกองหลังลูเดเกอร์จับคู่กับอาราบาแบ็คขวาดาโลแบ็คซ้ายเตโอเอ็งโนเดสครับและโกครับติโบกูตัวก็จะเป็นไงก็ไปเชียร์พร้อมๆกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมอยู่กันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับบ้านของ manchesterunited ครับ วันนี้ต้องพึ่งหลวงพ่อเดแล้วครับผมหลวงพ่อเดช่วยด้วย ช่วยลูกด้วย ไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าฮะ let's go
Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson. And tonight we've got the semi-final of the
เบนเซม่าครับ เบนเซม่าจังหวะนี้พาวิ่งขึ้นมาครับบอลมาที่วินิซุสจังหวะนี้ยิงไกลเดกอาก็ต้องปัดอีกแล้วครับผมอุ้ยมาถึงโดนทักทายก่อนเลยครับโรนัลโดจ่ายมาต่อครับบอลมาที่ฮอยเบียกจ่ายมาเปดี้ไปต่อที่โรนัลโดแล้วไปแล้วครับผมโรนัลโด ขอจังหวะนี้ ปันโอ้โหโดนเฉยโดนกูตัวได้ไงวะเนี่ย โบเด้จังหวะนี้แทงมาต่อครับมาให้ที่วินิซุสจังหวะนี้ตอกมาให้ที่เบนเซม่ายิงโอ้โหเดเคอา อุ้ยบอลจ่ายมาที่ฟลองเมนดี้ครับ แทงมาชิปหายแล้วครับแทงไม่ผ่านครับ วาเวเด้ จังหวะนี้ยิงไกลเลยครับโอ้โหเดกาเอาอีกแล้วครับ อุ้ย แล้วบอลเดี๋ยววาลติเปิดมาโอ้โหเบนเซม่าเชื่อมจะเอาให้ได้ บอลกลับมาให้ที่กูโดกันจ่ายมาต่อที่เตโอมาที่ชวาเมนี่มาที่กูโดกันจังหวะนี้พลิกกลับมาที่ชวาเมนี่ยิงโอ้โหเดกาปัดอีกแล้วครับ วาเวเด้มาให้ที่เบนเซม่าครับจ่ายมาจังหวะนี้บอลมาที่ชวาเมนี่มาต่อที่เตโอมาให้ที่คาริมเบนเซม่าโอ้โหเดกายังเซฟได้ครับ ต่อมาให้ที่โรนัลโดโดนอาราบาตัดได้ครับ บอลอยู่ที่วินนีซูสจังหวะนี้วิ่งมาแล้วฮะวิ่งมาแล้วยิงโอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้โหแมนยูฮะไม่ไหวจริงครับเกมนี้ โอ้แย่มากครับหาจังหวะยิงไม่ได้เลยฮะแมนยู
Well, let's take another
นี่ครับบอลจังหวะนี้แทงมาฮะแล้วแม็กไกวดูครับมึงวิ่งมองอย่างเดียวฮะ
right, and then through on goal,
โอ้โหแล้วโดนยิงแสกกลาง
smashes it past the keeper. There's no stopping that.
แรดฟอร์ดจังหวะนี้เอาไงฮะแรดฟอร์ดจังหวะนี้เอาไงแรดฟอร์ดเอาหน่อยขอให้มันดีหน่อยเถอะแรดฟอร์ด บอลมาที่อันโทนี่ยิงจังหวะนี้ปั่นโอ้โหกูตัวก็เซฟได้ครับ แล้วฝั่งแมนยูครับเปลี่ยนตัวครับผมเอาอันโทนี่ฮะออกส่งซานโชลงมาครับ ฝั่งตรงข้ามครับผมเอาแมดดิสันลงมาแทนกุโดกันครับ แล้วบอลอยู่เนี้ยเปิดมาก็แรดฟอร์ดโอ้โหบอลเล่ไม่เข้าครับ บอลมาที่วินิซิอุสครับจ่ายขึ้นมาโอซิเมนจังหวะนี้จ่ายมาต่อให้ที่เตโอเดสมาให้ที่แมดดิสันจ่ายมาจังหวะนี้วอลเฟเด้ปั่นครับโอ้โห แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับโรนัลโด้ฮะไม่ไหวจริงๆฮะเกมนี้ฮะนักเตะแมนยูแย่มากครับ ขออนุญาต simulate เลยครับ นี่ฮะสุดท้ายจบด้วยการเสมอ 2-2 ครับ โอเคครับคุณผู้ชมเกมนี้นี่ฮะขอเจอมาดริดอีกสักรอบแล้วกันครับ part นี้นี่ไหนแล้วก็มาตัดสินชี้วัดกันไปเลยครับว่าเราจะผ่านมาดริดไปได้หรือเปล่าครับพร้อมแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชมเกมนี้นี่ค่าความเหนื่อยเต็มครับผมทีมของเราก็จัดหนักจัดเต็มครับส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดครับกองหน้าเป็นเบนเซม่าเหมือนเดิมปีกขวาวาเวเด้เหมือนเดิมฮะปีกซ้ายวินิซิอุสครับกองกลางเวลติกุโดกันชัวเมนี่กองหลังอาราบาจับคู่กับลูดิเกอร์ครับปีกขวาดาโลปีกซ้ายเตโอเอนเดสและโกครับกูตัวครับบอกเลยว่าทีมชุดนี้กับนัดที่แล้วนี่เหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าวันนี้นี่ค่าความเหนื่อยเรามาเต็มครับมาตัดสินกันครับว่าจะเป็นยังไงไปครับ มาครับคุณผู้ชมเกมนี้เรามาอยู่กันที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับ มาวัดกันอีกสักรอบครับเสมอ 2-2 มาเมื่อเกมที่แล้วฮะมาดูเกมนี้ครับว่าจะตัดสินยังไงครับ ไปครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับโรนัลโดจูเนียร์พร้อมลุย ที่ต้องทำวันนี้ก็คือให้ได้เรตติ้ง 8.5 นะครับผมแล้วก็ห้ามแพ้ครับและก็ทีม possession คือครองบอลให้มากกว่า 55% นะครับผมมาที่เตโอเดส เตโอแทงมาจังหวะนี้เบนเซม่ามาต่อจังหวะนี้เอาแล้วครับผมไปแล้วฮะบอลมาที่วินิซุสเข้ากรอบมาแล้วยิงโอ้โห มึงจะโดนเร็วเกินไปหรือเปล่าฮะแมนยู โอ้โหเกินไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้นี่ครับจังหวะนี้ฮะวินิซุสครับ
Finds exactly the right place behind those defenders, but
โอ้ โหวิ่งมาแบบนี้แล้วก็ ยิงโอ้โหยิงแบบสบายมากๆอ่ะ
could he have done better? I think so. You can't restrict out the near post.
บอลมาที่หอยเบียกแทงขึ้นมาสวยมาก ไปครับผม บอลมาที่มาซาอุยมาซาอุยเปิดมาแรดฟอร์ดจับและยิงสวยครับผม1-1ครับ โอ้โหเอาคืนอย่างรวดเร็วครับ
Well, here's the replay.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับมาซาลาอุยครับ
Into the box, just
เปิดเลียดเข้ามาอย่างนี้แรดฟอร์ดจับโอ้โหก่อนที่จะ
should do better
ตวัดไปนิดนึงฮะเข้าประตูไปที่จ่ายต่อสวยมากบอลขึ้นไปต่อครับ
That's
บอลมาให้ที่มาซาอุยมาซาอุยจังหวะนี้เปิดเข้ามาต่อให้ที่โรนัลโดมง เรียบร้อยครับผมวู้ฮู้ โอ้โห2-1ครับ สู้ อุ้ยมาแล้ว เงียบเลยสินะเบอร์นาบิวเงียบเลยสินะ โอ้สนามเงียบกริบครับคุณผู้ชม
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม มาซาอุยครับมาแล้วก็เปิด เข้ามาให้โรนัลโด้
Just in time for someone to attack it, and then it's a really clever header.
ฮะกระโดดโขกโอ้โหย้อน หลังด้วยครับ
He doesn't try and head it too hard, but just look.
โอ้สุดยอด บอลอยู่ที่คาริเบเซม่าจ่ายมาที่วินิซุสครับแล้ววินิซุสจังหวะนี้บังลงมาครับบอลมาต่อที่เตโอ เตโอจังหวะนี้จ่ายมาให้ที่คาริเบเซม่ามาต่อที่วินิซุสยิงก็เรียบร้อยเลยครับ2-2ครับ โอ้โหมันดูง่ายเหลือเกินนะการต่อบอลของเรอัลมาดริดครับ
Well, here you can see it again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับ
Good run, great
เบนเซม่ารับมาจ่ายให้แล้วก็เนี่ยบังบอลยิงชิวๆเลยครับ
last goal.
โอ้แล้วอันโทนี่ฮะเอาอีกแล้วครับเจออันโทนี่ทีไรแม่งจะรู้สึกว่าแม่งจะเสียบอลทุกทีเลยอะ บอลกลับมาสวย สวยแล้วแรดฟอร์ดยิงเรียบร้อยครับผมวู้ฮู้3-2ครับมาครับแรดฟอร์ดครับ โอ้โหแล้วแรดฟอร์ดฟอร์มโคตรดีฮะเกมนี้
Well, here it is again.
นี่ครับบอลจังหวะนี้โรนัลโด้ครับจ่ายมา
Inch perfect.
นี่ครับคาซิโมจ่ายให้แรดฟอร์ดยิงฮะโล่งๆเลยครับโอ้โห และมีการเปลี่ยนตัวครับผม
Be a tasty encounter.
ส่งแมดดิสันครับลงมาแทนกูโดกัน
Certainly one to enjoy.
แรดฟอร์ดจะวิ่งขึ้นมาครับสวยครับบอลไปที่แรดฟอร์ด แทงมาแบบนี้สวยครับโรนัลโดไปแล้วครับผม โรนัลโดเจ้านี้ยิง เรียบร้อยครับผมมาวู้ฮู้ ถ้าเอ็มบัปเป้ต้องมาแล้วฮะโอ้โห 4-2 ครับ มาแล้วฮะ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับรับมาแล้วก็วิ่งมายาวๆเลยครับมุมแบบนี้ขอลองซัดด้วยซ้ายครับ
It's a great individual goal.
โอ้โหเข้าอีก บอลมาให้ที่มาสราอุย ได้อยู่ครับ มาสราอุยจ่ายมาจังหวะนี้โดนตัดได้ครับบอลมาที่บอลเด้บอลเด้ยิงไกลเลยครับจังหวะนี้เดกา
Body in the way.
ต้องออกมาเอาบอลครับสวยแล้วบอลจังหวะนี้มาให้ที่โรนัลโด้ครับโรนัลโด้คืนก่อน
Mazraoui here.
สวยมากครับอันโทนี่เปิดมาต่อให้ที่มาคัสแรดฟอร์ด โอ้โหโอ้โหฟาว
Brilliant defending.
ไม่ฟาวได้ไงบอลมาที่วินิซุสจังหวะนี้จ่ายมาต่อครับบอลมาที่เบนเซม่าและเบนเซม่าจังหวะนี้เปิดปั่นเข้ามาโอ้โหได้แกฮะ
Saved by the keeper.
อุ้ยนึกว่าเปิดครับแม่งยิงเลยครับ
And time for the change now.
และ มีการเปลี่ยนครับผม โอซิเมนนะเข้ามาแทนคาริมเบนเซม่าครับ บอลอยู่ที่แมนยูครับจังหวะนี้อันโทนี่เอาไงฮะอันโทนี่จังหวะนี้อันโทนี่ เปิดเข้ามาโอ้โหเปิดแบบโง่จัดอะและก็หมดเวลาครับผม โอ้โหแมนยูชนะเรอัลมาดริดเป็นสกอร์ 4-2 ครับผม
Yeah, I don't think the result was ever in doubt.
โอ้ได้ เข้าชิงแล้วฮะ
They were the better team in nearly every department over the two legs and deserved to go through.
โอ้สุด ยอด โอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็มาสรุปกันนะครับผมแมนยูชนะเรอัลมาดริด 4-2 และสกอร์รวมชนะ 6-4 ครับและก็ส่วนทางด้านของบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลครับเกมนี้นี่บาร์เซโลนาชนะ 3-0 ครับรวมสกอร์รวมแล้วชนะทั้งหมด 5-1 นะครับผมแมนยูเจอบาร์เซโลนาในนัดชิงชนะเลิศนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ได้ชอบนะก็อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ SacrificeGamer นะครับแล้วไว้พบใหม่ part หน้าแล้วเจอกันนะครับผม